ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอีกครับ วันนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ เป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดตีเหยื่อปลอมหรือเปล่า นี่ครับเพิ่งแกะกล่อง มากับ รอก อันนี้อ่านว่าไฟแฟ
ไฟอะไฟอะ
ไฟ
สวัสดีครับ
นะฮะ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเบอร์
โทรหาพี่ไม้ที่บัลลับอ่ะ
อ่า
โทรหาพี่ไม้บัลลับแต่ยัง
เบอร์ เอฟ อาร์ พันนะครับ อ่า พอดีมีลูกค้าเข้าร้านนะครับ
ฮะ โอ้
ตัวนี้เบอร์พัน
พี่ไม้สวัสดี
แล้วก็ มา
สวัสดี
พร้อมกับ มาพร้อมกับชุดคันนะครับ
ปากไก่
คัน สาย สายเป็นตัวนี้
นะครับเนี่ย
นี่นะครับ สายตัวนี้ แล้วก็มากับหนูยาง
ได้เนี่ยไม่
หนูยางเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอม
ได้
สายตัวนี้จะเป็น พี อี สาม นะครับ ที่เอาให้มานะครับ เป็น พี อี สาม นะครับ
มันลงไวเลย
นะ หน้าตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลนะครับ มาพร้อมกับคันตัวนี้ Pioneer เหมือนกัน
เอาดูนู่นดูปลาหน่อย
มาตัวนี้
ขึ้นโคตรเลย
Pioneer นะครับ นี่
บอกบนเลย
กล้องไม่ปรับครับ
นี่ไงเจ้า บอกอะไร
กล้องไม่ปรับกล้องมาแล้วครับ นี่ครับกับคัน Pioneer รุ่น Eco นะครับ Eco Plus นะครับ มีอยู่สาม สี่สี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี สีแดง สีส้ม สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะให้ดู ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรง บอกเลยเซตนี้สำหรับ คนที่อยากเริ่มต้นตีเหยื่อปลอมในราคาประหยัดนะครับ
อันนี้แมวละ
รีบๆนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ รู้สึกมีว่ามีประมาณ เดี๋ยวผมนับก่อน ประมาณ สอง สี่ หก แปด
นี่มันแถม
สิบ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นนะครับ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นนะครับ มานี่นะครับ รอก เอฟ อาร์ พัน Pioneer นะครับ
แล้วเบา
นะ ตัวนี้ ว้าว ตัวนี้เป็นสี สีส้ม สีส้ม สีชาเย็นนะครับ สีชาเย็น อ่ะ เดี๋ยวเรา เรา สลับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาครับ มาต่อครับ พอดีมีลูกค้าเข้ามาที่ร้าน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ อ่ะ มาต่อกัน คุณไม้กำลังแกะนะครับ รอกตัวนี้ก็มีอยู่กี่สีครับ
สีสีครับ
สี่สีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อน สีสี นี่นี่ ตัวนี้สีส้มครับ สีเขียวครับ สีเขียวนะครับ ต่อมาอ่านว่าไฟใช่ไหม
ฟ้า
ไฟ ไฟ อ่ะ สีน้ำเงินครับ สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีเหลืองครับ <laughs> เหลืองหรือว่าอะไร yellow เหลืองนะครับ
สีทอง
สีทอง gold gold blue green orange นี่ครับ สีสี ประกบคู่กับคัน อ่ะ เรายกตัวอย่าง อ่ะ สมมุติสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะ เราก็มีคันทั้งหมดอยู่ สี่สีครับ สี่สีนะครับ คันที่แกะนี่ก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้า น้ำเงินหรือฟ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูทุกสี เรามาดูประกบคู่กับคันสีน้ำเงินดูก่อนนะ ออกมานี่ ออกมานี่ เป็นคันสองท่อนนะครับ เวทคัน คุณไม้ เวทคัน
ด้านแปดถึงสิบเจ็ด
แปดขีดสิบเจ็ดปอนด์นะครับ สายที่ให้มาคือเป็นสาย เอ็น
ใช่เอง
ใช่ไหมแต่ในเซตที่เราจัดไว้ให้ก็คือ
ใช่ มี
เป็น
ล็อกเอออืม
อ๋อ สาย พี อี ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ อันนี้คืออีก
ของเขาร้าน
อีกของเข้าร้าน เมื่อกี้ที่อัดไปนี่ไม่ใช่นะ เริ่มต้นเมื่อกี้ผมนึกว่าสายนี้แถมมาไม่ใช่นะครับ สายรุ่นนี้ก็ว่าไปเป็นสปิวนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตกปลาเกตนะครับ
ตกเกตตกหน้าดินด้วย
ตกปลาเกตตกหน้าดิน สายที่ให้มานี่ประมาณกี่ปอนด์กี่ปอนด์
อื มน่าจะประมาณสิบปอนด์
สิบปอนด์
น่าจะประมาณมันจะแปดปอนด์สิบปอนด์ประมาณนั้นครับ
แปดปอนด์สิบปอนด์นะครับ ถ้าฟังเสียงคุณไม้แล้วก็เบาไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ พอดีฝรั่งเขาคอเล็กครับ กลางคืนเขาเสียงดังครับ กลางวันเขาเสียงเบาครับ อ่ะ เราเรามาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้สีน้ำเงิน ใช่ไหม
เออ
สายเป็นไง อ่ะ ฟังเสียงเสียงเบรกหน่อย อ๋อ เสียงเบรกแบบพอ smooth นะ นะ ฟังเสียง เปิดเบรก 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 นี่นะครับ เสียงเบรกนะครับ ตัวนี้ เบอร์พันเท่านั้น มีแบบนี้นะ เราจะขึ้นชุดเป็นสีให้เลยนะ รอกสีน้ำเงิน คันสีน้ำเงินเหมือนกัน น้ำเงินหรือฟ้านี่แหละ เวทตรงนี้ก็เขียนว่า แปดขีดสิบเจ็ด นะครับ น้ำหนัก cast weight ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัมนะฮะ ก็รอกเป็นแบบนี้แหละครับ Pioneer แฟ
ไฟอะ
Fire พูดยาก
ไฟไหม้ไฟไหม้
Fire ไฟไหม้ ไฟไหม้ Fire นะครับ ตัวนี้ก็จุสายมาให้เรียบร้อยเลย นี่แหละครับ เซตตามที่เห็นนี่ ราคา
ยางด้วย
อ๋อ กบยาง
กบยางตัวหนึ่งด้วยครับ
มีกบยางให้หนึ่งตัว กบยางให้หนึ่งตัว สีนี้เลย
อืมสีชมพู
เซตนี้นะ กบยางหนึ่งตัว คันรอกกบยาง สี่ร้อย
เก้าสิบเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก็บปลายทาง ตอนนี้ชุดนี้ไม่มีนะครับ เราเน้นเลยนะครับว่า โอนมาเราจะส่งให้ จะส่งเป็น อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับ อี เอ็ม เอส อีก สองร้อยห้าสิบ บาท กับเซตนี้ สี่ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า รอกไฟเออร์คัน Eco ของ ชุดเซต Pioneer นะครับ นะ ตามนี้ อ่ะ อันนี้สีฟ้า เรามาดู สีแดง
อยู่กับสีนี้
สีแดงคู่ทองดีกว่านะ
ใช่แล้ว
สีแดงคู่ทอง เอางี้ไหม ถ้าสมมุติลูกค้าอยากได้คันสีอะไร เราจัดรอกตามสีนั้น มาก่อนได้ก่อน
อ่าครับ
ดีไหม
ได้
มาก่อนได้ก่อนนะ ถ้ามาทีหลังมีเซตไหนก็ได้เซตนั้นไปนะครับ ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ลูกค้าเลือกเพียง ยี่สิบ ท่านแรกนะ มีแค่ ยี่สิบ ชุดนะครับ อ่ะ ตัวนี้ดูเลย อ้าว ขึ้นเป็นสีเขียว คันสีเขียว คันตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะครับ มีไกด์อยู่ทั้งหมด ห้า ไกด์นะครับ
คันหกฟุต
เป็นคัน หก ฟุตครับ หก ฟุต เวทประมาณไหน คันกาไฟใช่ไหมครับ
อันนี้คันไฟเบอร์ครับ
คันไฟเบอร์
ครับ
น่าจะเป็นผสมด้วยนะ อืม เดี๋ยวเรางัดให้ดูก็ได้
มันเป็นเป็นเป็นไฟเบอร์แบบอีตีลาด
อ๋อ ไฟเบอร์ e-glass e-glass ไฟเบอร์กลาสนะครับ มันเป็น strong ไฟเบอร์กลาส e-glass นะครับ อ่ะ มาดูกัน สีเขียวครับ สีเขียว ถ้าชอบสีเขียวก็ทักเข้ามาได้ครับ เพจร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะครับ นี่นะ คุ้มนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คันสีส้ม อ่ะ เข้ามามุมนี้หน่อย คันสีส้ม กับรอกสีส้ม เขาเรียกว่าส้ม ส้มอะไร ส้มบลอนด์เหรอ
อะไร
อ่ะ ถือคนละสอง นี่ครับ กับคัน นี่ ชุดตก Pioneer เป็นสปิวดีกว่านะ เพราะว่าใส่สายเอ็นนะครับ เป็นสปิวแล้วก็เราก็จะแถม นี่ หนูยางให้ หนูยางให้นะครับ มีอยู่สี่สี ชอบสีไหนทักเข้ามาได้ มาก่อน เลือกได้ก่อนนะครับ จะเอาคันสีนี้ รอกสีนี้นะครับ ยี่สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปก่อน เอา เดี๋ยวยกเวทให้ดูดีกว่า ยกเวทดู เอาสีไหนก็ได้ แกะกล่องออกมาใหม่เลย มา อยู่ตรงเนี้ย เอาเข้ามุมกล้องหน่อย เอายกจ้ะ นี่นะครับ ดู action คันนะครับ สปิวนะ ไม่ปลานิลไซส์กิโลที่สบายเลยนะเนี่ย ดูความโค้งของคัน สวยงาม คิดง่ายๆ ทั้งรอกทั้งคัน สี่เก้าเก้า ถ้าชอบก็ทักเข้ามานะ ไปกันก่อน อยู่กับผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยวครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร ผมว่าจะเอาตัวนี้แหละ รอกโทมนะครับ พี่ออส บางกอกฮุกเกอร์เพิ่งถอยไปเลยครับ เมื่อวานครับ นี่นะ เป็นของโทมนะฟูรี่นะฮะ มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวา คลิปหน้าเจอกันเราจะรีวิวรอกตัวนี้ ไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม บาย